สวัสดีครับ ตีบิตคอยนะครับ ก็รีวิวของก่อนส่งวันนี้มีออเดอร์เข้ามา สี่ รายการนะครับ สินค้าก็จะเป็นปูนทนไฟนะครับ ปูนทนไฟนี้จะเป็นแม่แบบงานหล่อโลหะ เป็นเนื้อละเอียดสูงนะครับ เป็นแบบเนื้อละเอียดสูง เนื้อละเอียดสูงนี้จะเก็บงานเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียด รายละเอียดของชิ้นงานได้ดี สามารถสั่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ บางคนก็รูดบัตรเครดิตสั่งเข้ามา บางคนก็แบบขอเป็นแบบเก็บเงินปลายทางก็มี แม่แบบงานหล่อโลหะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปทำเป็นแม่แบบงานหล่อโลหะ บางคนก็สามารถพาไปทำเตาได้เพียงแต่ว่าถ้าทำเตาเนี่ยก็เสียดายเนื้อปูนนิดนึงเพราะเป็นเนื้อแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าปูนถ้าทำเตาจะเป็นพวกปูนเนื้อหยาบ <coughs> มันจะเป็นกรอบใส่เหรียญพญาครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ด ราคารวมค่าส่งแล้วอยู่ที่ห้าสิบสามบาทครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบพร้อมแหนบครับ กรอบพร้อมแหนบนะครับ กรอบพร้อมแหนบจริงๆแล้วใส่เหรียญพญาครุฑก็จะสวยแบบนี้เลย นะครับ ราคารวมค่าส่งของชุดนี้จะอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทครับ ทั้ง สี่ชิ้นนะครับ ทั้งสี่ชิ้นเนี่ยจะเป็น ซี โอ ดี หรือว่าเก็บเงินปลายทาง สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็มี non มี non ก็คือไม่ไม่ใช่ ซี โอ ดี ด้วย หนึ่ง ชิ้น อ่า การที่เรียกว่าไม่ใช่การเก็บเงินปลายทางนี่ก็คือเขาตัดบัตรเครดิตมานะครับ สามารถช้อปปิ้งโดยใช้บัตรเครดิตได้ สั่งมาทางช่องทางทั้ง Shopee และ Lazada นะครับ ชื่อร้าน Bitcoin ครับนะครับ เค ยู พี นะครับ ร้าน Bitcoin ครับ หรือว่า search ง่ายๆว่าปูนทนไฟเนื้อละเอียด หรือกรอบเหรียญพญาครุฑสองห้า หนึ่งเจ็ดก็ได้ครับ อนาคตจะมี product อีกมากสินค้าอีกหลายๆตัวนะครับ ที่กำลังจะยิงเข้าไปใน Shopee กับ Lazada นะครับ เน้นว่าปกติขายจริงส่งจริงนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางผ่านระบบ Shopee กับ Lazada ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ